เพราะเมื่อที่ผ่านมาประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอ่อคณะกรรมการขยะมูลฝอยของ จังหวัดอ่างทอง มีมาตรการการเก็บขยะ เมื่อก่อนมี สิบเอ็ด บ่อ นะฮะอยู่ในทั่วอำเภอต่างๆ สิบเอ็ด บ่อ คือการขุดกลบไม่เรียบร้อยนะฮะไม่ไม่ถูกต้องนะฮะก็เลยเอาตรงเนี้ยเป็นที่ขุดกลบขุดฝังขยะ ของโดยที่เทศบาลเมืองทำกิจกรรมนอกนอกเขตเทศบาลนะมาทำเอ่อบ่อขุดฝัง คือซึ่งขยะมันมากกว่าการกำจัด อ่าตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาจนยันปัจจุบัน ผมเข้ามาผมก็เล็งเห็นว่าปัญหาต้องเกิดแน่ถ้าเกิดมีน้ำหลากมาอะไรมา แล้วก็จริงอย่างว่าครับปีนี้น้ำมากมายครับน้ำหลากออกมาสร้างปัญหาแล้วครับตอนนี้คือณตอนนี้เนี่ยผมกำลังโทรหลายตัวที่ต้องลุมล้อม เพื่อเอาบ่อขยะให้อยู่ตอนนี้เป็นไข่แดงนะครับเป็นไข่แดงอยู่นอกนั้นน้ำเต็มทุ่งหมดแล้วแล้วน้ำก็กำลังวิ่งเข้าในเขตเทศบาลเมืองเรา ในเขตเทศบาลเมืองเราเราก็ต้อง ตรงนี้เราก็ต้องซ่อมเพราะว่าปัญหาใหญ่มากที่สุดก็คือขยะกองตรงนี้ครับ มันจะลอยไปทั่วอีกหลายตำบลเลย เดี๋ยวลองเอาโดรนบินดูก็เห็นนะฮะว่าณตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วมีตรงนี้ที่เดียวที่เป็นไข่แดงอยู่นะฮะถ้าพังออกไปก็ จบครับขยะกองนี้ลอยเต็มเมืองครับ ครับ
แล้วมันก็เป็นมลพิษด้วยถูกต้องไหมคะท่านคือ
โอ้ ตรงนี้นะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับนี่แหละตัวแพร่เชื้อกระจายทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ชาวบ้านเนี่ย ตอนนี้ชาวบ้านก็ที่ผมได้รับฟังมานะก็ความวิตกกังวลใจนะครับว่าน้ำขยะขยะลอยไปจะทำอย่างไร คือผมก็ต้องสู้สุดความสามารถเป็นโปรกี่ตัวก็ต้องเอามาเพื่อป้องเอาไว้ให้ได้ แล้วเขาก็มาคัดแยกตอนนี้เครื่องคัดแยกเออ ก็มาคัดแยกแต่เครื่องคัดไม่ได้นะเพราะน้ำจะเข้า นี่ครับดูรถขยะเข้าเป็นแถวครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านอยากให้ท่านช่วยบอกนิดนึงว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย ผลมันคืออะไรคะหมายถึงว่าชาวบ้านเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้างถ้าเกิดว่าปีหน้าน้ำมันท่วม
หนักครับ เดือดร้อนครับ เราจะทำโรงงานไฟฟ้าโดยที่บริษัทมารองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเคสตัวอย่างมาแล้วตอนที่น้ำมันท่วมเยอะๆซึ่งเราก็เป็นห่วงตรงนั้นว่าเฮ้ยถ้าน้ำมันท่วมเหมือนปีห้าสี่ที่ตอนนี้มันก็เริ่มมาจอดแล้วคือเรากังวลใช่ไหมคะท่านว่ามันจะ
คือคือผมต้องเรียนตรงนี้เมื่อปีห้าสี่ก็ท่วมครับแต่ว่าเทศบาลเมืองทองเขาก็ บูรณาการจัดการได้ดีเพราะว่า อ่าสิงห์บุรีสุพรรณมาทิ้งที่นี่ครับมันถึงได้เป็นภูเขาขยะ อ่าแล้วพอมาก่อนผมเข้ามาดำรงตำแหน่ง ก็ เอ่อท่านผู้ว่าราชการสมัยท่านเอ่อ
ครับ
ต้องตัดเลยนะ
ก็คืออ่าเส้นนี้ผมผมตัดไปแล้วเมื่อคืน
แล้วด้านหลังเนี่ยอ๋ออ๋อเคยตัดแล้วใช่ไหม
ตัดเมื่อคืนแล้วครับ
แล้วด้านหลังน้ำเหลือเยอะไหม
ด้านหลังอะเหลืออยู่ประมาณแปดสิบเซนความสูงแต่ตอนนี้ท่านน้ำข้ามตรงนี้ครับผมข้ามโซนนี้ทั้งแถบนี้แถบนี้ทั้งนี้ครับท่าน ตรงนี้กำลังข้ามเราเอาไปตัวกำลังเข้าไปข้ามอยู่
เออเดี๋ยวเอา
เราไม่ให้ท่วมแต่น้ำเนี่ยมหาศาล เราจำเป็น แล้วขอเงินยับยั้งสักหน่อย เขาไม่ถึงไหว
คุณไหวฮะได้เดี๋ยว
ตอนนี้ผมก็ผมก็ประสานพอชาญแล้วหัวหน้าโบแล้วของเราเนี่ย
รถรถหกล้อมันเยอะถอยลงน้ำไปก่อนเลยถอยลงไป ลบหน่อยลบหน่อย ถอยมา ถอยมาลูก
ค่ะข้างหลังเราแม่น้ำน้อยอยู่ไกลไหมคะ
บางระกำนู่น
อยู่เนี่ยอยู่นะแนวแนวนู่นน่ะแนวเลยเขียวนั่นน่ะ
นี่อยู่เนี่ยเนี่ย เห็นเสาไฟไอ้โน่นแหละเห็นสายเสาอะไรสูงๆนั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ
สูงสูงวะน่ะแนว
อ๋อ
แม่น้ำ
แม่น้ำน้อย
แม่น้ำน้อยมัน
น้อยอ่ามันล้นข้าม
จ้ะ
ล้นมา
ฟากมา
และไอ้ที่จะเข้าของเราคือน้ำจากแม่น้ำน้อย
นะ
แม่น้ำน้อยค่ะ
อ่าคืออย่างนี้มันจะเข้าเขาเรียกว่าแม่น้ำน้อยแล้วก็คลองสามซ้ายคลองสามซ้ายเนี่ยมันจะเข้า
ไปออกไปทางโน้นซะมั่งเนี่ยหูทางนี้ไม่ไหวเก็บของเก็บอะไรไม่ทันเลยน่ะ
เอ อ แม่ แกก็เสียงดีนี่นะใช้ได้นี่นะเอาเลยสัมภาษณ์นะ
จริงๆอ่ะหนูโอ้โหไม่ไหวจริงๆอ่ะโอ้โหเนี่ยขนของยังไม่เสร็จเลยตู้เย็นบ้างอะไรน้ำขึ้นโอ้โหน่ะ
แล้วแล้วนอกจากเรื่องของน้ำท่วมบ้านแล้วเนี่ยเราก็อยู่ใกล้กับบ่อขยะเรากลัวไหมคะที่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยน้ำมันเข้าบ่อขยะแล้วมันต้องออกมาจากบ้านเรา
อ๋อมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะมันก็ต้อง
เดี๋ยว
ตอนนี้คาดว่าเอาอยู่ใช่ไหมครับ จุดนั้น
ผมมั่นใจครับ
และจุด
ว่าเอาอยู่
และจุดนี้นะครับ จุดนี้จริงๆแล้วไม่
จุดนี้นะครับที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือน้ำเนี่ยกำลังหลากไปแล้วก็นู่นครับกองขยะของเราครับ ลอยแน่นอนครับ ครับนี่แหละปัญหาใหญ่ครับ
จุด จุดนี้เป็นเป็นจุดสำคัญด้วยนะครับสำคัญมาก
เป็นจุดสำคัญครับ
เพราะว่ามีกองขยะใหญ่ของเทศบาลเมืองอยู่จุดนี้ด้วยครับ
อ่า ครับ ครับ
ดังนั้นท่านท่านก็ต้องทำงานหนักกว่า จุดอื่นๆนะครับ
ครับ
พูดง่ายว่าทำเกือบทั้งจังหวัดนะครับ
ก็ ในความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะผมจะไม่เลือกจุดเลือกตำแหน่ง
ครับ
อีตรงไหนที่มีความเดือดร้อนก่อนผมว่าเข้าไปช่วยก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
อันนี้
ลำท่าแดง
อ๋อที่ท่านบอกว่ามันจะเข้าลำท่าแดงแล้วก็
ลำท่าแดง นี่เนี่ย ทะลุไป
นี่แหละนี่แหละ
ตรงไปที่เมืองเลยใช่
ยาวไปเลย
เข้าลำท่าแดง
ไหมคะ
ไปไปยันประตูน้ำที่
อะ ไปถึงไปชน
ประตูน้ำ
ผ่านมาเมื่อกี้อ่ะ
ไปชนเทศบาลเมือง